ล่าสุดวันนี้ค่ะศพของครูอิ๋วก็มีพิธีฌาปนกิจแล้วนะคะโดยเพื่อนบ้านได้ช่วยกันทำเชิงตะกอนกองฟืนนะคะโดยครูเพื่อเพื่อที่จะเผาศพของครูสาวผู้เคราะห์ร้ายนั่นเองขณะที่แฟนหนุ่มก็ยืนยันด้วยนะคะว่าผู้ตายเนี่ยไม่ได้ตั้งท้องแน่นอนค่ะบรรยากาศวันฌาปนกิจศพของครูอิ๋วนะคะนางสาวจุฬารัตน์โทวนาครูสาวเหยื่อเคราะห์ร้ายที่ถูกนายชาตรีร่วมสูงเนินบุกฆ่าปาดคอเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาก็เป็นไปอย่างที่เราได้เห็นในภาพตอนนี้เนี่ยนะคะเพราะว่าบรรยากาศนั้นโศกเศร้าทีเดียวแล้วก็สังเกตดูนะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเลย
อืม ใช่ครับ
นะคะพิธีศพก็จัดขึ้นที่วัดบ้านบุ่งค้าอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีกำหนดพิธีฌาปนกิจเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานี่เองบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าแน่นอนนะคะโดยมีนายอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเดินทางมาเป็นประธานในพิธีด้วยค่ะ
โดยตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็มีชาวบ้านรวมทางญาติๆก็เดินทางมาที่วัดครับเพื่อที่จะตรัสจะจัดเตรียมนะครับสถานที่สำหรับใช้เผาศพซึ่งจัดทำเป็นเมนชั่วคราวครับหรือเชิงตะกอนด้านหลังวัดด้วยวิธีเรียงฟืนนำโลงศพไปตั้งนะครับแล้วก็เผากันกลางแจ้งเลยตามแบบโบราณแต่ก็ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้านะครับมีฝนตกลงมาตลอดเลยทำให้พื้นเปียกจึงต้องนำยางรถยนต์มาวางด้านล่างเพื่อให้ไฟติดยางรถนะครับก่อนที่จะลุกไหม้ไปที่ฟืนที่เปียกฝนด้วยนะครับท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับแม้ญาติบางคนก็อยากจะให้ย้ายสถานที่ไปเมนวัดบ้านไผ่ล้อมซึ่งอยู่ห่างจากวัดบ้านบุ่งค้าเนี่ยไปประมาณสองกิโลเมตรแต่ครอบครัวของเอ่อคุณครูอิ๋วเนี่ยนะครับครอบครัวโทวนาก็ยังยืนยันครับว่าจะทำพิธีศพชาปนกิจแบบโบราณแบบนี้แหละที่วัดบ้านบุ่งค้าเพียงแห่งเดียวเท่านั้นครับ
ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะทางด้านของร้อยตำรวจตรีธเนศแก้วหานแฟนหนุ่มเขาก็ยืนยันด้วยนะคะว่าในเรื่องของการคบหากับแฟนสาวเนี่ยหลังจากจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ไปรับราชการอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสส่วนครูอิ๋วก็เป็นครูอยู่ที่จังหวัดสระบุรีแล้วก็ไปมาหาสู่กันแหละค่ะเยี่ยมกันเดือนละหนึ่งครั้งนะคะซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็เคารพและก็ยึดถือในประเพณีอันดีงามของไทยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตนเองซึ่งเป็นลูกชาวร้อยเอ็ดเหมือนกันนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาครูอิ๋วก่อนที่ครูอิ๋วจะถูกฆ่าตายเนี่ยก็ไปดูหนังด้วยกันด้วย
อืม
และครูอิ๋วเนี่ยก็ยังขอตัวไปซื้อผ้าอนามัยมาใช้อยู่เลยเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเครื่องยืนยันว่าแล้วครูอิ๋วจะท้องได้อย่างไร
อืม ไม่ได้ท้องนะครับ
อ่าแล้วก็ น่าจะเป็นการยืนยันด้วยเพื่อที่จะทำไม่ให้ชื่อเสียงของครูอิ๋วเนี่ยเสียหายไปมากกว่านี้
อืม